สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ อุ๊ย กรรชัย มีสะดุ้ง โดนชาวเน็ตแซวแรง ลั่นอย่าแกล้งเฮีย อุ๊ย อย่าแกล้งเฮียสิ อีกหนึ่งรายการดังอย่างโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย มีแฟนคลับติดตามชมรายการจำนวนมาก ดึงแขกรับเชิญระดับท็อปมานั่งพูดคุยในกระแสดังๆ กระทั่งวันที่ 19 สิงหาคม 64 ทำเอาเกิดแฮชแท็กโหนกระแส ทะยานติดเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์ไทยกันเลยทีเดียวกับประเด็นดราม่าผัวพังบ้านเพราะเมียไม่ให้พาผู้หญิงอื่นมาอยู่ร่วมบ้าน เทปนี้ปวดหัวกันสุดๆ แม้แต่พิธีกรหนุ่มยังออกปากว่า หลายคนบอกดูแล้วสงสารพี่ขอบคุณมาก พี่เหนื่อยมากเลยวันนี้ ล่าสุดโลกออนไลน์ได้ทวิตข้อความแซวสนั่นว่า ฉันที่อยู่มาทุกยุคตั้งแต่พี่หนุ่มเป็นตัวปัญหา จนถึงวันนี้พี่หนุ่มมานั่งแก้ปัญหาในเรื่องที่คล้ายๆกัน แฮชแท็กโหนกระแส ด้านกรรชัยเห็นแล้วก็ต้องรีบตอบกลับทันทีว่าอย่าแกล้งเฮียสิ เรียกได้ว่ายุคหนึ่งกรรชัยถึงกับขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาแล้วด้วย โดยมีประเด็นหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยได้พูดว่า อย่างหนึ่งที่พี่ขอพูดจากใจอย่าหาว่าพี่เป็นคนนอกแล้วเสือกนะ พี่ว่าต้นต้องลดตรรกะแปลกๆลงบ้าง ต้นบอกว่าต้นเป็นคนตรงๆ แต่มุมมองคนอื่นเขามองว่าต้นกำลังหลงข้างทาง ที่บอกว่าคุณตรรกะแปลกๆ เพราะคุณเป็นห่วงผู้หญิงอื่น ไปปกป้องเขาในขณะที่ผู้หญิงอีกคนกำลังนั่งร้องไห้อยู่ คือครอบครัวของคุณและมีลูกกับคุณ คุณลดความแมนของคุณลงหน่อย ผู้หญิงอื่นเขาอยู่ของเขาได้ คุณบอกว่าคุณต้องรับผิดชอบเขา คุณมารับผิดชอบคนนี้ภรรยาก่อน และยังมีคอมเมนต์ในทวิตเตอร์อีกด้วยค่ะ อุ๊ย ภาพพี่หนุ่มยืนฟังคำแถลงกอดอกแล้วส่ายหน้าลอยมาเลยค่ะ เอาจริง ใครจะคิดว่าพี่แกมาไกลขนาดนี้เนาะ ตัวพ่อเบอร์ต้นซะขนาดนั้น แต่ตอนนี้พี่แอดหนุ่มกรรชัยเบอร์หนึ่งพึ่งได้จริงๆค่ะ คารวะหนึ่งจอก ใครทานคืออายุไม่น้อยนะประเด็นนี้ สมัยนี้มีโหนกระแส เกิน 5 ล้านวิวแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อบ่งบอกอายุไม่มีใครกล้าตอบเลยว่าทัน ฮ่าฮ่าฮ่าเราก็ดูนะวันนั้น รถมินิในตำนาน ทันพี่หนุ่มยุคนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นยังไม่เชื่อจนเกิดได้เข้าฉากเป็นตัวประกอบรำคู่พี่หนุ่มครั้งหนึ่ง พี่หนุ่มจี๊ดมากจนต้องอุทานคำว่า โอ้โห สุด ติดตามกรรชัยมาตั้งแต่แฟนคนก่อนมีเรื่องมินิตอนนั้นก็สุดอยู่นะ ช็อกที่เฮียบอกว่าชีวิตแบบคุณผมผ่านมาเยอะแล้ว แฟนผมที่นั่งดูอยู่คือเอามือตบโต๊ะเลย พูดตามตรงแบบกลัวๆ โดนลูกพี่ไล่เตะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งลูกพี่ก็เป็นไอดอลของผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับ ทำไมเราทานแถมยังด่าคุณหนุ่มมากมาย ด่าคนเดียวค่ะ ด่าใส่ต้นไม้ใบหญ้าใส่ถังขยะ ขอโทษที่อินไปหน่อย เป็นต้นค่ะ ขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ